สวัสดีครับผมจิรโรจน์ หลิมพิพัฒน์ ก้าวไม้มงคลกาฝากของที่ทวนสิทธิ์ ที่ลงโพสต์ไปก่อนหน้านี้นะฮะที่มีแต่ข้อความนะครับเน็ตภาพแล้วก็คลิปวิดีโอนะครับเราได้มาแล้วเนี่ย สดๆนะครับสดๆเลยดู สดไม่สดนะครับนะชี้แจงให้ฟังอันนี้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วเริ่มเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับเนี่ย เห็นถ้าเห็นอยู่หน้าจอณขณะนี้นะครับ จะผมซูมอยู่ตรงที่รอยผูกนะฮะเพื่อให้ลูกค้าได้เห็นชัดๆนะ ให้ลูกค้าได้เห็นชัดๆนะครับและเข้าใจง่ายๆ นะฮะเนี่ย มาดูกันนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ รอยเขาผูกนี่ นะครับสวยมากก้อนนี้คือเป็นเนื้อเดียวกันด้วยและกลมและที่สำคัญไม่มีรูแบบที่ควานช้างเขาชอบเห็นไหมครับนี่ดู ฝั่งนี้ก็รอยจีบเข้าไปนะฮะช่วงปลาย นี่ดูได้เลยนี่เห็นไหมครับนี่ นะนี่ นี่เปิดแสงให้เห็นอีกเลยชัดๆอยากให้เห็นชัดๆอยากสอนอยากแนะนำนะครับ ได้ดูเป็นได้ไม่ไปซื้อของเออที่เขาผูกเอง นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลงใน YouTube ด้วยกับคนที่เออชื่ออะไรแล้วเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวจะแคปภาพไว้แล้วล่ะบุคคลนี้แหละนะเพื่อนก็มีอยู่คนเดียวรูปตัวเองก็ไม่กล้าใช้ชื่อตัวเองก็ไม่กล้าใช้นะครับ ยังมาวิจารณ์ของคนอื่นเขาว่าหาว่าของเราปลอมพาขึ้นเลยครับผมบอกตรง เพราะว่าเราขายมานานแล้วไง นะครับก่อนที่จะว่าใครอ่ะให้ไปคิดดูก่อนนะ ถ้าเป็นเด็กๆแล้วก็กลับไปตั้งใจเรียนดีกว่านะครับ นี่มาดูกันนะ นี่เห็นไหมฮะนี่รอยจีบเข้าไปของผมอ่ะชัดเจนทุกชิ้นเนี่ยไม่ได้มีแค่อันเดียวนะครับหนูเห็นไหม ของเราอ่ะนะไม่ได้ผูกเองผมบอกแล้วผมหาตามป่าผมมีหลักฐานมีคลิปมีภาพนิ่ง ทุกอย่าง นะครับ ผมคงไม่บ้าปีนขึ้นต้นยอดไม้ไปผูกไว้หรอกนะแล้วกี่ปีถึงจะได้ผลผลิต นะครับช่วยใช้สมองคุณสักนิดนึง ชื่ออะไรแล้วเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวผมเอาภาพขึ้นด้วยนะจะชื่อบุคคลนั้นนะที่อยู่ใน YouTube อ่ะนะครับ อยากให้ไปคิดนะถ้าเป็นเด็กอยู่กับตัวซะอย่าทำอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะมาเข้าเรื่องกันต่อพูดจะพาขึ้นยาว ไม่ชอบแบบนี้ เออก่อนที่จะว่าใครดูแลตัวเองก่อนว่าเขายังไงนะ ศึกษาให้ชัดเจนก่อนที่จะว่า ถ้าเราโกงจริงคงไม่มีคนติดตามเยอะอย่างนี้นะครับ หรือเข้ามาดูในเฟซผมก็ได้นะจิรโรจน์ หลิมพิพัฒน์นะครับ พิมพ์คำว่าจิรโรจน์แล้วตามด้วยเว้นวรรคหนึ่งครั้งชอช้างรอลิง นะครับตามแล้วก็เว้นวรรคอีกทีหนึ่งตามด้วยนามสกุลนะครับผมหลิมพิพัฒน์ หรือสงสัยอะไรโทรคุยสายตรงได้เปิดกล้องได้ให้เห็นสินค้าได้นะครับ ผมขายของมานานแล้วนะครับขายของแบบเนี้ยนะของมงคลน่ะ ถ้าไม่ดีจริงเราไม่กล้าพูดเต็มปากเต็มคำ ถ้าปลอมอ่ะคืนเงินสิบเท่าคุณซื้อผมไปเท่าไหร่นะครับ บอกได้เลย ดู เห็นไหมเนี่ยใครว่าไม่ผูกดูได้นะ อย่างไอเด็กเมื่อกี้น่ะผมว่าน่าจะเด็กแหละถ้าชื่อแบบนั้นนะ คือไม่มีอะไรทำไง หายไปนานแล้วนะพวกนิสัยแบบนี้หายไปนานแล้วจากจากผมเนี่ย มาอีกแล้วมาใหม่อีกแล้ว มาดูกันเดี๋ยวเข้าเรื่องของเราดีกว่านะเดี๋ยวจะนานซะ นี่เดี๋ยวแต่ภาพนิ่งอะผมถ่ายไว้ทุกช็อตแล้วนะครับถ่ายไว้ทุกช็อตแล้วสนใจสอบถามได้นะฮะ กาวไม้มงคลกาวฝากของดีโทนสิทธิ์อันนี้ชื่อกลุ่มและเพจนะครับชื่อเดียวกันเลย นะครับถ้าเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้า สามนะครับเนี่ยดูขนาดใหญ่ไหมดู นะครับเนี่ยเป็นก้อนเลยดูเห็นไหม เป็นก้อนเลยชัดเจนเลยไหม เกือบเข้ากำปั้นน่ะนะครับเล็กกว่ากำปั้นหน่อยนึง อืมดูดิเห็นไหมเนี่ย แล้วก็ให้ดูชัดๆเนี่ยดูชัดๆทุกซอกทุกมุมนะครับเนี่ย ดู ผูกสวยนะนี่ก็ผูกสวยเป็นรูปเลยเหมือนกับเป็นรูปร่างเลยนะดูเลย เนี่ย เหมือนเป็นรูปอะไรเนี่ยดูได้เลยฮะเนี่ย เห็นไหม รอยผูกเขาเนี่ย ม้วนพับจีบขึ้นมาเลยเห็นไหมเป็นรอยฮะเห็นเป็นรอยไหมเนี่ยเส้นนี้เลยเนี่ย ตามแนวเส้นเขาเห็นไหมครับเนี่ยตามแนวเส้นนี้มาเลยเนี่ย นี่ดูดิอืม เห็นไหมฮะมาลงฝั่งนี้เนี่ยมาลงฝั่งนี้เนี่ย ดูดิ คือชัดอะเนี่ยรอยคราบเขียวเลยจากป่านะครับนี่ บอกแล้วเราเพิ่งได้มาดู อายุนี่ก็น่าจะหลายปีแล้วนะครับ เพราะว่าคราบตะไคร่เขียวขึ้น ดูโอเค สี่นาทีกว่าแล้ว เดี๋ยวลงในช่อง YouTube ด้วย ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้า สาม สนใจก็โทรทักได้นะครับ แล้วก็เพิ่มเพื่อนในไลน์ได้เบอร์โทรนะหรือหาในเฟซก็ได้นะครับจิรโรจน์ หลิมพิพัฒน์นะครับอย่าลืมคำว่าชนนะครับต่อจากเอ่อชื่อนะครับ นั่นคือจะเจอเฟซหลักเฟซหลักเลยนะครับผมรับรองเลย ให้ดูเลยชัดๆเนี่ยยางออกแดงด้วยนะครับเนี่ย ยางออกสีแดงด้วยนะเนี่ยดีนะเนี่ยดู เห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ยยางสีแดงด้วยเดี๋ยววางก่อนไม่ถนัด นะครับมือจะสั่นนี่ดู เห็นไหม ยางสีแดงเลยเนี่ย เห็นไหมฮะเนี่ย ยางของเขาเนี่ย เพราะบางช่องบาง YouTube ก็บอกยางสีแดงนี่จะดีนะครับและมีราคามาก แค่เป็นยางสีแดงอย่างเดียวนะแต่นี่ผูกครับผมเนี่ย เราไม่ได้ขายยางสีแดงเราเน้นขายผูกนะครับเถาวัลย์ผูกเป็นของธนสิทธิ์ที่หายาก กว่าจะหาได้แต่ละชิ้นนะฮะตามป่าตามเขานะครับเนี่ยเดินตามป่าตามสวน เห็นไหมแดงดู โอเคใครชอบสนใจทักได้นะครับหกนาทีแล้วขอบคุณมากครับผมจิรโรจน์ หลิมพิพัฒน์ก้าวไม้มงคลกาวฝากของดีธนสิทธิ์ขอบคุณครับ